สวัสดีครับท่านผู้ชมอยู่กับผม Non-DX นะครับผมคลิปนี้ผมจะมาสอนสร้างรถนะครับก็คือรถสามคันที่อยู่ข้างหลังผมนั่นเองเมื่อกี้นะครับก็จะมีรถตัดหญ้านะครับคันเล็กๆแล้วก็มีรถแข่ง Formula วันนะครับหรือว่ารถ F1 นั่นเองแล้วก็มีรถ monster truck นะครับหรือว่ารถ Bigfoot นะครับก็คือไอ้รถที่มันล้อใหญ่ๆนั่นแหละ โอเคครับเรามาเริ่มจากการสร้างรถที่เล็กที่สุดแล้วก็ง่ายที่สุดนะครับนั่นก็คือรถตัดหญ้านะครับ สิ่งที่ต้องใช้นะครับก็มีหัว Wither Skeleton นะครับแล้วก็มี slab อะไรก็ได้นะครับแล้วแต่ว่าเราอยากจะได้รถสีไหนใช่ไหมแล้วก็มี พรมนะครับ มี trapdoor นะครับแล้วก็มีประตูรั้วเลือกสีเอาได้ตามใจชอบเลยนะครับอยากได้สีอะไรก็อยากได้รถดำๆก็เอาไม้สีดำโอเคนะครับ เริ่มต้นก็เอา slab นะครับมาวางอย่างนี้นะครับแล้วก็ทุบทิ้ง อ่ามันก็ได้เป็นตัวรถนะครับแล้วก็เอาหัว skeleton เนี่ยมาวางนะครับให้มันเป็นแบบรูปร่างเป็นแบบล้อของมันนะครับ วางพรมตรงนี้ วาง trapdoor นะครับแล้วก็กด shift นะครับวาง trapdoor อีกอันหนึ่งให้มันต่อจากอันเดิมนะครับแล้วก็กดให้มันตั้งขึ้นไปครับ แล้วก็วางรั้วลงไปอืมแล้วก็เปิดรั้วนะครับแค่นี้นะครับก็จะได้แล้วนะครับรถตัดหญ้านะครับ รถตัดหญ้าก็เนี่ยครับก็จะเข้าไปอย่างนี้นะครับแล้วก็เป็นเสมือนรถตัดหญ้านะครับของฝรั่งอ่ะที่เป็นคันแดงๆแล้วก็เอาคนไถไปนะครับ อันนี้ก็ง่ายสุดนะครับมาดูที่คันต่อมานะครับก็คือรถ Formula วันนะครับหรือว่ารถ F1 ของเรานั่นเองนะครับ ก็จะใช้คอนกรีตสีดำนะครับ slab อะไรก็ได้คอนกรีตก็สีแดง ก็เลือกเอาครับว่าอยากได้รถสีอะไรอยากได้รถสีเหลืองก็ใช้คอนกรีตสีเหลืองนะครับไม่ต้องสีแดงก็ได้นะอุ้ย แล้วผมไปตีกระจกทิ้งทำไมล่ะเนี่ย โอเคครับตรงนู้นมันคือกระจกนะเดี๋ยวกระจกมาใส่ก่อน กระจกนะครับแล้วก็ใช้พรม ใช้ string นะครับ ใช้บันไดอะไรก็ได้นะครับแล้วก็ใช้ปุ่ม Stone Button นะครับ แล้วก็คอนกรีตสีดำใช่ไหมผมยังไม่ได้เอามา อ่ะ เริ่มต้นนะครับมาวางตัวล้อรถก่อนเลยนะครับล้อรถเนี่ยจะอยู่ ความกว้างเนี่ยจะแค่สามช่องนะครับก็คือล้อรถช่องว่างล้อรถนะครับ แล้วก็ด้านยาวเนี่ยล้อรถ ข้างหน้าเนี่ยจะห่างจากล้อรถข้างหลังเนี่ย ห้าช่องนะครับก็หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้านะครับตามนี้ แล้วก็วางล้อไปครับเป็นสี่ล้อ เอา stone button นะครับมา เฮ้ยติดไว้ข้างล้อนะครับมันจะได้ดูเป็นล้อขึ้นเป็นล้อแม็กอ่ะเออส่วนสีดำก็เป็นยางนะครับ จุ๊บจุ๊บแล้วก็ เอาคอนกรีตนะครับสีที่เราเตรียมไว้นะครับมาทำเป็นตัวรถ ก็ต่อออกไปนะครับข้างหน้าสองบล็อกนะครับแล้วก็ ต่อออกมาแบบนี้ นี่ครับเว้นระยะห่างของล้อเนี่ยกับตัวคอนกรีตเนี่ยหนึ่งบล็อกนะครับก็คือ อันนี้ใช่ไหมเป็นล้อบล็อกแรกว่างนะครับแล้วก็ถัดมาอีกสามบล็อกแล้วก็บล็อกนี้ว่างนะครับสองข้างเหมือนกันเลยนะแล้วก็ข้างหลังเนี่ยต่อมาถึงแค่ตัวล้อสีดำพอนะครับ แล้วตรงกลางนี้เราก็เว้นว่างไว้นะครับนี่ แล้วก็เอา slab นะครับมาวางไว้ข้างหน้าตรงนี้นะก็จะเป็นเหมือนข้างหน้าผมไม่เรียก skirt หน้าแล้วกันนะผมไม่รู้ว่ามันเรียกว่าอะไรนะครับ แล้วก็ข้างในในหลุมเนี่ยจะเว้นว่างไว้ตรงกลางนะครับจะเอาบันไดขึ้นมาวางไว้ เพื่อให้มันเป็นเสมือนแบบที่นั่งของคนขับนะครับถ้าเราอยากเข้าไปนั่งได้จริงๆใช่ไหมครับเราก็สามารถที่จะ เปลี่ยนเป็น minecart ก็ได้นะครับ ผมจะลองเปลี่ยนเป็น minecart ให้ดูแล้วกัน ไม่ได้สิมันต้องใช้รางด้วยใช่ไหม เดี๋ยวผมเอารางมาด้วยอ่ะ นี่ แล้วก็ minecart นะแล้วก็จะเข้าไปนั่งใน minecart ได้นะครับผม เนี่ยแล้วก็จะเหมือนนั่งอยู่ในรถจริงๆนะครับ โอเคเสร็จแล้วก็ต้องเอาพรมมาด้วยสีผมลืมขนแกะเออไม่ใช่ผม ขนแกะนะครับตามสีรถมาวางตรงนี้นะครับแล้วตรงนี้ก็วางสติงเข้าไป แล้วก็วางขนแกะนะครับไว้ข้างบน ขนแกะสิ นะก็จะเป็นคล้ายๆกับห้องคนขับนะครับผม ส่วนสปอยเลอร์หลังนะครับก็วาง อันนี้ครับวาง slab ต่อมาจากห้องคนขับนะครับ แล้วก็เป็นบันไดนะครับ ปึ๊บ แล้วก็ต่อไปเป็นปีกนะครับ อ่าเท่านี้นะครับก็ได้แล้วนะครับรถแข่ง F1 ของเราก็เลือกสีได้ตามใจชอบนะครับเอาสีเหลืองสีเขียวอะไรก็ไปเปลี่ยนบล็อกสีเอาเองนะครับผม แล้วก็มาคันสุดท้ายของเรานะครับเป็นรถ monster truck นะครับ อันนี้ค่อนข้างจะใช้ชิ้นส่วนเยอะนะครับเพราะว่าผมว่า ผมจะมาค่อยๆดึงไปทีละอย่างนะครับผมจะเริ่มจากตัวรถก่อนแล้วกันนะครับง่ายๆก็คือเป็นล้อนะครับเป็นบล็อกบล็อก black คอนกรีตครับคอนกรีตสีดำเหมือนเดิมแล้วก็ อันนี้ก็เป็นคอนกรีตนะครับเลือกสีตามใจชอบครับตัวรถ แล้วก็เอาบันไดอะไรก็ได้นะครับมา ก็เริ่มต้นก็ทำล้อก่อนครับล้อเนี่ยจะเป็นคอนกรีตนะครับสี่เหลี่ยมสี่สองช่องอ่ะสองคูณสองนะครับ ระยะห่างก็เท่ากับคันเมื่อกี้นะครับก็คือหนึ่งบล็อก ตรงกลางห่างสามบล็อกใช่ไหมเดี๋ยวผมนับก่อนอ่ะใช่ ล้อหน้ากับล้อหลังนะครับห่างกันสามบล็อก ตึ๊บตึ๊บ นี้ก็ทำให้ครบสี่ล้อ แล้วก็วางเป็นตัวรถนะครับให้ดูล้อนะครับวางบล็อกที่ล้อตรงนี้นะครับ แล้วก็ต่อลงมา สองข้างครับเหมือนกัน บล็อกตรงนี้นะครับบล็อกตรงขอบตรงมุมเนี่ยแล้วก็เอาบันไดมาครับ วางกับหัว ข้างหน้าข้างหลังเลยนะครับให้เหมือนกัน ทีนี้ก็เอามาครับ ไม่ใช่เอา redstone นะ เอานี้ item frame นะครับมาวางไว้หน้าหลังแบบนี้นะครับ แล้วก็ใช้ redstone นะครับกับกระจก สีอะไรก็ได้นะครับตามใจชอบข้างหน้าเนี่ยจะเป็นกระจกนะครับใส่ไว้ใน item frame ก็จะเป็นคล้ายๆกับไฟหน้ารถนะครับ ส่วนข้างหลังเนี่ยจะเป็นบล็อก redstone นะครับก็จะเป็นไฟท้ายสีแดง จากนั้นนะครับก็เอา piston นะครับมาเอ้ยไม่ใช่ดิเดี๋ยวผมต้องทำอันนี้ก่อน เอาเตา furnace นะครับกับ บันไดมาครับ แล้วก็ติดไว้หน้ารถ อย่างนี้นะ แล้วก็มี piston ใช่ไหมครับแล้วก็เอา ไอ้นี่มาสวิตช์โยก แล้วก็ติดไปครับอย่างนี้ อ่า จะเป็นคล้ายๆกับช่วงล่างอะครับของรถที่มันจะมีตัวโช้คไงใช่ไหม แล้วก็เอาบล็อกคอนกรีตสีเทามานะครับ วางไว้แบบนี้นะครับแล้วก็ติด piston เข้าไปสองข้าง แล้วก็เอา trapdoor iron trapdoor มานะครับ ติดเข้าไปอย่างนี้ แล้วก็ติดสวิตช์ตรงนี้นะครับแล้วก็โยกอ่ะ เดี๋ยวสิมันต้องไปทางนู้นสิทำไมมาทางนี้ล่ะ เดี๋ยวนะ โอเคอ่ะหันหน้าออกนะครับแล้วติดเข้าไป แล้วเวลากดสวิตช์เนี่ย มันจะต้องลงมาอย่างนี้ครับแล้วก็ piston เนี่ยจะต้องทำงานนะครับก็เสร็จแล้วครับตัวรถข้างหน้าตัวรถข้างหลังก็ไม่มีอะไรครับเอาบล็อกคอนกรีตยัดเข้าไปตรงนี้ อ่ามาดูตัวรถด้านบนกันนะครับ ตัวรถด้านบนเนี่ยก็ใช้บล็อกเมื่อกี้นะครับแล้วก็พรมสีอะไรก็ได้ตัวพรมเนี่ยจะเป็นลายบนรถนะครับแล้วก็กระจกสีดำ แล้วก็วางบล็อกไปครับ แล้วก็วางพรมตรงนี้ครับปิดไว้อ่า แล้วก็กระจกมาวางแบบนี้ข้างๆนี้ก็จะเป็นบล็อกคอนกรีตอะไรก็ได้นะครับมาแล้วก็ วางพรมลงไปนะครับ แบบนี้ตรงกลางนี้เราก็จะใส่บล็อกไว้หนึ่งบล็อกนะครับ ดึบมาต่อจากพินสตันตรงกลางเลยนะครับที่มันว่าง เนี่ยครับ แล้วเราก็ จะเอารางรถไฟนะครับกับไม้คาร์ดไปใส่ ตรงนี้ก็ตกแต่งด้วยสวิตช์นะครับผมให้มัน หันลงมาข้างล่างอย่างนี้ แล้วตรงนี้ว่างๆนะครับก็จะใส่อะไรก็ได้ครับจะเอาบล็อกอัดเข้าไปเลยก็ได้หรือว่า จะใช้เป็นพรมก็ได้นะครับ ถ้าเราใช้เป็นพรมเนี่ยมันก็จะดูกว้างขึ้นนะครับแบบมีที่นั่งมีอะไรเงี้ยครับกว้าง เนี่ยมันก็จะดูกว้างขึ้นนะครับตรงนี้ก็ใส่สติง แล้วก็ใส่พรมเข้าไปข้างบนปิดหลังคานะครับ ตัวรถก็เสร็จแล้วแล้วก็เหลือตกแต่ง item frame นะครับ เอามาติดข้างๆจะเป็นเหมือนบันไดนะครับเอาไว้ปีนขึ้นตัวรถเนาะ อ่าเท่านี้ก็เสร็จแล้วนะครับผมรถสามคัน เอาไปสร้างตามได้เลยนะครับผมแล้วก็สามารถตกแต่งสีใหม่ได้นะหรือว่าจะใส่รายละเอียดเพิ่มเติมก็ได้นะครับ อาจจะเอาตรงนี้ออกใส่รางรถไฟอะไรก็อย่างนี้ก็ได้นะครับก็แล้วแต่คนจะชอบคนจะดีไซน์นะครับผม โอเคก็ขอบคุณที่เข้ามาดูคลิปนะครับผมแล้วก็ฝากติดตามคลิปผมตอนต่อๆไปด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ